กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย สมาคมวอลเลย์บอลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนัดพิเศษ ระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติจีนที่เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมล่วงหน้า เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน โดยจีนจะลงแข่งขันนัดพิเศษกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในวันอังคารที่ 19 สิงหาคมเวลา 16 นาฬิกา ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบ 50 ปีสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งให้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เป็นการแข่งขันกีฬาหัวใจสีเขียว Green Heart Event มุ่งสู่ Net Zero ด้วย Carbon Neutral Event เพื่อขับเคลื่อนวงการกีฬาไทย สู่แนวทางความยั่งยืนและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไป ขณะที่คุณสมพรใช้บางยาง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ชี้แจงเพิ่มเติมว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนัดพิเศษ จะทำการแข่งขันจำนวน 3 เซต นอกจากนี้จะมีการแข่งขันในเซตที่ 4 โดยแบ่งนักกีฬาของทั้งสองประเทศมารวมเป็นทีมเดียวกันแบบผสม ทำการแข่งขันกระชับมิตรอีก 1 เซต หลังจากนั้นจะจัดแฟนมีตให้แฟนวอลเลย์บอลได้ใกล้ชิดนักกีฬา ขอลายเซ็นและถ่ายภาพบริเวณรอบๆสนามแข่งขัน สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ เปิดโอกาสให้แฟนวอลเลย์บอลและผู้ที่สนใจเข้าชมการแข่งขันฟรี ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป รวมถึงมีการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube TVA Channel ให้แฟนกีฬาได้ติดตามรับชมอีกหนึ่งช่องทาง ภาพจาก Facebook Thailand Volleyball Association
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.